ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เจอรองพื้นที่ถูกใจนะคะ วันนี้จะมารีวิวรองพื้นประจำปีค่ะ ก็จะเป็นรองพื้นที่ชีมีทั้งหมดในกรุตอนนี้เลยสำหรับแบรนด์แรกนะคะ จะเป็นรองพื้นที่ชีชอบที่สุดเลยค่ะ คือของ Clé de Peau เขาจะมี สอง สูตรนะคะ วิธีการดูง่ายๆเลย คือที่ขวดเนี่ยจะเป็นขวดเนื้อ gloss กับเนื้อ matte ค่ะ แต่ถ้าใครผิวแห้งแบบชีนะคะ ก็น่าจะชอบรุ่นที่มีความบางเบามากกว่าค่ะ ต่อไปมาจากแบรนด์ Chanel ค่ะ ตัวเนี้ยชีชอบมากทุกคนคือเนื้อดีมาก ให้ความบางเบาผิวปกปิดประมาณนึงนะคะ แต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของเฉดสีค่ะ และต่อไปกันที่แบรนด์ Prada เลยนะคะ คือก่อนที่เขาจะเข้าไทยเนี่ยที่เคยกดสั่งมาแล้วสีมันเข้มไปนะคะ พอเขาเข้าไทยแล้วก็เลยไปซื้อสีอ่อนมาผสมกันค่ะ ให้ผิวสวยหรูแบบเป็นธรรมชาติมากค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นของ Hourglass ค่ะ อารมณ์ feel เหมือน tint นะคะ ใช้ในวันสบายๆที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์จริงจังค่ะ และรองพื้นแบรนด์ไทยที่มาแรงแซงทางโค้งมากคือของ Supermom นะคะ ให้การปกปิดดีสีเข้ากับคนไทยคือ love มาก ต่อกันที่รองพื้นของ Haus Labs นะคะ เป็นรองพื้นที่ให้การปกปิดแต่ได้ผิววาวสวย ถ้าใครชอบก็ชอบเลย ถ้าไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นของ Kosas ค่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เหมือนว่าเป็นรองพื้นซะทีเดียว แต่อารมณ์เป็น บี บี มากกว่าค่ะ ให้ผิวที่เบามาก ข้อเสียคือหมดอายุไวค่ะ ถัดมากันที่รองพื้นในตำนานของ แม็ก ค่ะ คือต้องบอกเลยว่าหลังๆมานี้เนี่ย แม็ก รุ่นใหม่ๆ เขาทำให้ใช้งานง่ายขึ้น ไม่ได้หนักหน้าปกปิดตึ๊บถึงขนาดว่าต้องเป็นรองพื้นรับปริญญาแล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆชอบรองพื้นตัวไหนมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยค่ะ